ทะเลเหมือนไม่ไหวแล้วเนาะ
ทะเลอ่ะเขา เขาจะเดินมาหาเขาเห็นไหม
ใช่
เรารักหนูเหมือนกันลูก ไปเข้าไปก่อนไปเข้าไปก่อนไปเลย เข้าไปก่อน สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Bluebell Boo คือ น่าจะใกล้ๆถึงวันสุดท้ายของทะเลแล้วแหละทุกคน คือเบลอะได้มีการพาทะเลไปหาหมอนะคะทุกคนคุณหมอบอกว่าทะเลเนี่ย เขา มีก้อน มีก้อนอยู่ใน ตรงแบบระบบหายใจของเขาอะทุกคนอ่าฮะอย่างตอนนี้นะคะเดี๋ยวเบลจะให้ดูสภาพของทะเลเนาะแต่ว่า ให้ดูดีไหมอะ
อืมไม่ไม่ต้องก็ได้มั้ง
เห็นไหมดูการหายใจ
ไม่ออก
ใช่หายใจแรงมาก เมื่อวานอะยังกินข้าวอยู่แต่กินไม่ค่อยได้เขาเจ็บไงแต่ว่าวันนี้ น่าจะกินข้าวไม่ไหวแล้วนะคะทุกคนสิ่งที่เบลทำได้ก็คือป้อนยาให้เขานะคะให้เขาแบบแก้ยาแก้ปวดอย่างเงี้ยให้เขาไม่ทรมานนะคะเขาก็จะแบบไม่รู้ว่าตัวเองเจ็บอะไรแบบเนี้ยเพราะว่าสมองของหนูเนี่ยก็จะได้ประมาณนึงเนาะดูสิเห็นไหมมาอ้อนใหญ่เลยนะคะเพราะว่าเขายังเจ็บอยู่นะคะเบลเพิ่งให้ยาไปเนาะ
ทุกครั้งนะ ทุกครั้งที่ ที่บ้านเราแบบว่าเสียเนาะก็จะแบบว่าจะต้องเสียใจอะเนาะ
ไม่อยากเลี้ยงสัตว์ที่ตายแล้วอีกแล้ว มีหลายๆคนนะทุกคนที่แบบว่าเอออยากจะส่งดัมโบ้ให้เราเลี้ยงใช่ปะแล้วก็แบบบางคนก็ถามว่าแบบจะเลี้ยงตัวอื่นไหมอะไรอย่างเงี้ยทะเล เราเจ็บมากเลย เบลอะไม่อยากจะเลี้ยงสัตว์ที่ตายเร็วอีกแล้ว คืออยากจะเลี้ยงสัตว์ที่แบบเป็นสิบปีไปเลยอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่ามันจากกันเร็วเกินไปอะ
เนาะตั้งแต่เล็กๆเลยเนาะ
อย่างตอนนี้เขาก็จะเริ่ม วิ่งขึ้นมาได้บ้างแล้วเห็นไหมคะจากเมื่อกี้คือเราให้ยาไปนะคะ คือตอนนี้จมูกเขาก็มีเลือดนะคะทุกคนเพราะว่าเขามีก้อนอยู่ไง คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรนะคะทุกคน อยากที่จะให้ทุกคน ได้เห็น ทะเล เป็นครั้งสุดท้ายนะคะก่อนที่เขาจะกลับดาว ดูดิ
วินาทีสุดท้ายเนาะ
ตรงนี้คืออยู่กับหนูนะลูก หนูจะไม่ ไประวังทะเลระวังระวังไม่เอาไม่เอาทะเลไม่เอาค่ะไม่เอาทะเลไม่เอาไม่เอา
โอ้ย
ไม่เอาไม่เอาไม่ดื้อไม่ดื้อ เบลอะก็ตัดสินใจแล้วนะว่าเบลอะจะผ่า คืออาจจะเป็นความผิดของเบลเองแหละที่เบลไม่รู้ว่าคือมันไม่ไม่มีอาการอะไรเลยอย่างเงี้ยพอพอเริ่มมีอาการปุ๊บเนี่ยเบลก็ไปใช่ปะแต่คุณหมอก็บอกว่าเฮ้ยมันมีความเสี่ยงสูงมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เออ แล้วตอนนั้นทะเลก็ยังไม่ได้อาการหนักคุณหมอเบลก็เลยเลือกที่จะคุณหมอก็เลยให้เบลตัดสินใจอีกครั้งหนึ่งว่าจะเอายังไงสรุปก็คือ ไม่เบลก็เลยตัดสินใจว่าไม่นะคะ ดูสิ เนี่ยภูเขาเขาเช็ดตาให้ทะเลนะ
เนาะเขาก็คงคงรู้กันแหละเนาะ คงรู้กันแหละสำหรับภูเขาทะเลเนาะ
ไม่เคยชิน ไม่เคยชินเลยจริงๆกับการสูญเสีย เบลให้ทะเลพักดีกว่านะคะ น่าจะเหนื่อยแล้วนะคะทุกคน ถ้าน้องเสียเบลอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะคะทุกคน ก็ ลาก่อนกับทะเลตรงนี้แล้วกันนะคะ ให้ทุกคนเห็นภาพที่เขายังหายใจอยู่เนาะ อะไรภูเขา ฮะ
ภูเขามาลาแล้วมาลาทะเลแล้วเนาะ
ใช่
คู่หูดูโอกันสมัยนู้น
หูดูโอกันดูดิ
โอ้
หูดูโอกันเศร้าเหรอลูกหืมเขา
ย เขาก็เศร้าแหละอืมอ่าเขาก็มองไม่เห็นด้านหนึ่ง
ไหนคู่หู เห็นเห็นยังเห็นอยู่คุณหมอบอกยังเห็นอยู่ใช่
เห็นอยู่อีกด้านหนึ่ง
บายบายค่ะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 มาตกตกน้ำเหรอ
โอ้
เฮ้ย
โหขี้แตกเลยทีเดียวมา
ในที่สุดก็ได้อยู่กรงเดียวกัน
มาภูเขา
โอ้ยกรงอย่างใหญ่ใช่ไหมลูกเนี่ยกรงใหม่หนู
ฟินเลยทีเดียวเขาเรียกกันอยู่ตัวเขาสำรวจกันใหญ่สำรวจมีหนึ่งหน่อครับออกมา
อย่าแกล้งกันนะ